ที่เริ่มรู้จักชมรมช่างภาพสารพัดช่างพระนครเนี่ยก็คือจากงาน Photo Fair นะครับหลายปีที่แล้ว แล้วก็มีโอกาสได้สมัครแล้วก็มาร่วมศึกษาที่นี่ ในการศึกษาที่นี่เนี่ยให้ประโยชน์กับตัวผมเนี่ยค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีกล้องอยู่ในมือ แต่ว่าไม่สามารถใช้ประโยชน์มันได้อย่างเต็มที่ และจากการที่มาเรียนที่นี่ครับ จะมีอาจารย์แทบจะทุกแขนงเลยที่เกี่ยวเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยรวมกันไว้ที่นี่ทั้งหมดทำให้เราได้ทราบว่าแนวไหนที่เราชอบจริงๆ แล้วก็สนใจมันจริงๆนะครับ จนตอนนี้ก็พัฒนาไประดับหนึ่งจนสามารถถ่ายรูปครอบครัวได้ ถ่ายรูปวิวได้อย่างที่ต้องการนะครับ รวมถึงหลักสูตรต่างๆ ที่ชมรมมีให้ เช่นการแต่งภาพจากที่เราถ่ายแล้ว ก็สามารถมาแต่งภาพต่อได้อีกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย โดยอาชีพหลักของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเครียดเนี่ยค่อนข้างสูง การถ่ายภาพเนี่ยก็ถือเป็นวิธีการระบายความเครียดที่ดีวิธีหนึ่ง
ที่เลือกมาเรียนถ่ายภาพที่สารพัดช่างพระนคร เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชอบถ่ายภาพนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองถ่ายภาพไม่สวย ก็เลยอยากจะมาเรียนรู้เพื่ออยากจะให้ตัวเองถ่ายภาพได้สวยขึ้นเนี่ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเป็นช่างแต่งหน้าอยู่แล้ว มีความรู้สึกว่าตัวเอง ถ่ายเก็บผลงานตัวเองไม่ได้ อยากถ่ายเก็บงานแต่งหน้าของตัวเอง อยากจะโชว์งานเมคอัพแต่ถ่ายภาพไม่เป็น ก็เลยมาเรียนถ่ายภาพที่นี่ค่ะ หลังจากที่มาเรียนนะคะ ก็ถ่ายภาพได้สวยขึ้น แล้วก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างล่าสุดเนี่ย หัวหน้าที่ทำงานให้ถ่ายภาพคนในแผนก เพื่อทำบอร์ดติดบอร์ดในแผนกก็สามารถเอาไปใช้ได้ค่ะ ได้เอาไปใช้ได้จริงค่ะ
ที่มาที่โรงเรียนสารพัดช่าง อยู่ในชมรมช่างภาพก็เพราะว่ามีความอยากจะพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ในศาสตร์อื่นๆบ้าง ซึ่งจะทำให้เรานั้นมีความหลากหลาย ในการจะใช้มิติต่างๆในการบริหารตัวเองให้มากขึ้นครับ เราเรียนจากที่นี่ได้อะไรบ้าง ก็คือวันนี้เรามีความรู้ด้านการถ่ายภาพ อย่างน้อยๆเราก็ถ่ายกับครอบครัวได้กับเพื่อนได้ แล้วเราก็สามารถที่จะทำให้คนที่รู้จักเรามีความสุขได้ด้วยครับจากที่เราไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เราก็ลองไปถ่ายดูนะครับ จากที่มันไม่เป็นภาพ วันนี้มันเป็นภาพ แล้วก็ได้รับคำชมมากมายจากเพื่อนฝูงนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดความประทับใจ ความประทับใจอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะให้น้องๆพี่ๆที่จะมาเรียนนั้นนะครับ มีความรู้มีความเข้าใจในศาสตร์นี้นะครับ ผมชอบครับ
มาเรียนที่นี่สนุกดีนะครับ แล้วก็อาจารย์ทุกท่านเต็มที่ให้ความรู้ทุกคน เรามาเรียนที่นี่เราจะได้มีเพื่อนๆ มีพี่ๆ แล้วก็มีน้องๆ ทุกคนที่เรียนจบไปแล้วบางคนจะกลับมา โดยส่วนมากจะกลับมานะครับ มาเรียนที่นี่ด้วยกันเราจะสนุกด้วยกันครับนะครับ แล้วก็มีการออกไปฝึกภาคปฏิบัตินะครับ อย่างที่วัดสุทัศน์อะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีทริปไปต่างจังหวัดด้วยครับผม
ก็คือเดิมเนี่ยเราจะถ่ายรูปมีเวลาไปเที่ยวที่ตามที่ต่างๆกับครอบครัวเนี่ยเราก็เคยมีกล้องแล้วก็จะถ่ายรูปมาเนี่ยก็จะไม่ชัดไม่สวยก็เลยอยากจะหาความรู้เพื่อที่จะถ่ายรูปครอบครัวให้ชัดในเบื้องต้นแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะ หางานอดิเรกทำ เดิมเนี่ยเคยรู้จักมาเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วที่งาน Photo Fair ก็ทางชมรมเนี่ยมาเปิดบูธรับสมัคร เรียน คราวนี้ก็ได้สมัครแล้ว แล้วก็ปรากฏว่ามีโควิด ก็เลยหยุดไป 3 ปี แล้วก็หลังจากโควิดหมดก็เลยมาหาข้อมูลว่าทางชมรมเนี่ยเปิดสอนอีกหรือเปล่า แล้วก็เลยมาสมัครเรียน จากการที่ได้มาเรียนเนี่ยทำให้เรา มีความรู้เพิ่มมากขึ้น ว่าที่ถ่ายรูปมาเนี่ยจุดที่เคยสงสัยเนี่ย สงสัยแล้วก็จะ เราสามารถที่จะถามอาจารย์ที่สอนได้ทุกๆท่าน แล้วก็อาจารย์ที่สอนเนี่ย ก็คือจะให้ความรู้แบบไม่กักนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เรียนเนี่ยก็จะ มีอัธยาศัยดี บรรยากาศก็จะเป็นแบบ พี่น้อง
ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่มีอุปกรณ์กล้องกองอยู่ในตู้เต็มไปหมด มีทั้งไฟทั้งเลนส์ทั้ง body เยอะแยะ แต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่สะสมของพวกนี้เอาไว้มาก แต่จนวันหนึ่งทำไมเราถึงถ่ายรูปสู้คนเขาไม่ได้สักทีหนึ่ง ทั้งที่อุปกรณ์เราก็มีพร้อม นี่เลยครับ ชมรมสารพัดช่างพระนครนะครับ จะเป็นคำตอบช่วยให้ท่านสามารถมีความรู้ทฤษฎีพื้นฐานการถ่ายภาพตั้งแต่ขั้นต้นไปจนถึงขั้น advance ครับ อาจารย์สุมาลีท่านได้เตรียมวิทยากรคุณภาพระดับชั้นแนวหน้าของประเทศไทยนะครับ ซึ่งได้เตรียมหลักสูตรวิชาทั้งการหลักสูตรถ่ายภาพเบื้องต้น การสอนถ่ายภาพ Product การสอนถ่ายภาพ Portrait การสอนถ่ายภาพวิว แล้วก็ยังมี การเรียนการสอน Photoshop ด้วย ซึ่งจะทำให้ท่านสามารถใช้งานอุปกรณ์ของท่านเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพขึ้น นอกจากนี้นะครับเรายังมีสังคมช่างภาพ มีทั้งคนอายุน้อยๆ เด็กสุดเนี่ยมีม.2 อายุ 14-15 ก็มีจนถึงรุ่นใหญ่ อายุ 70 กว่าก็มีที่มาเรียนกับเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเรื่องว่าอายุจะมากจะน้อยขอเพียงว่า มีใจรักการถ่ายภาพและต้องการที่จะพัฒนาตัวเองก็สามารถมาเรียนกับเราได้ครับ
เหตุผลที่มาเรียนเนี่ยเพราะว่า ภรรยาผมชอบถ่ายภาพ ชอบถ่ายรูปแต่ว่าผมถ่ายไม่เก่ง ภรรยาผมก็เลยแนะนำว่าผมควรจะไปเรียนเพราะว่าเขาอยากได้รูปสวยๆอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ผมมาเรียนถ่ายรูป ประทับใจที่ครูเนี่ยสอนแบบไม่มีแบบคือให้ความรู้เต็มที่และที่สำคัญมากเลยก็คือเพื่อนร่วมทริปที่ไปเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมี มีแบบมีจิตใจที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ มีอะไรครับให้ความรู้ แล้วก็คบกันแบบน่ารักมากทุกคนมีจิตใจที่ดีครับ นี่คือเหตุผลว่า ทำไมถึงอยากจะมาเรียน ที่ชมรมช่างภาพสารพัดช่างพระนคร แล้วอีกหลายๆเหตุผลด้วยฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าผมเป็นเจ้าของบริษัทท่องเที่ยวภาพที่ผมเอาไปใช้เนี่ยผมได้เอาไปถ่ายภาพต่างประเทศถ่ายให้ลูกค้าแล้วก็ไปถ่ายรูปวิวต่างๆแล้วปัจจุบันนี้ผมแทบจะไม่ต้องจ้าง หรือไม่ต้องซื้อภาพจากพวก ที่เขาขาย Photoshop หรืออะไรต่างๆหรือ Photostock อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ใช้ภาพของผมเนี่ยเป็นการโฆษณาผมมาเรียนที่นี่เนี่ยได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งเอาใจครอบครัวเอาใจภรรยาและแถมยังได้ธุรกิจซึ่งผมก็คิดว่ามันเกินคุ้มที่มาเรียนที่นี่
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับที่แบบมีกล้องหรือยังไม่มีกล้องแต่สนใจที่จะหาแนวทางในการที่ ระบายความเครียดให้ตัวเองหรือว่าสร้างความสุขเพิ่มให้ทั้งตัวเองและครอบครัวเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันเนี่ยก็อยากให้เชิญชวนทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมเรียนที่นี่ด้วยกันเพราะที่นี่ดูแลกันแบบพี่แบบน้องจริงๆครับแล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านน่ารักมากนะครับ
ก็ใครที่สนใจและอยากจะเรียนถ่ายภาพ อยากถ่ายภาพสวยๆและอยากมีมิตรภาพดีๆ ได้รู้จักกับผู้คนมากมาย ขอเชิญนะคะ เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชมรมสารพัดช่างพระนครค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนว่าใครที่คิดว่าตัวเองยังถ่ายภาพไม่เก่งหรือถ่ายภาพไม่เป็นนะไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นมาเรียนนะฮะแล้วท่านจะรู้เลยว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันสนุกจริงๆแล้วมันได้ความรู้ กลับไปมากมายเลยทีเดียวนะฮะงั้นขอเชิญชวนเลยนะครับที่ชมรมสารพัดช่าง พระนครนะครับ
สำหรับหลักสูตรของเรานะคะ มีตั้งแต่ beginning ค่ะ เริ่มตั้งแต่คุณไม่เป็นกล้องเลย หรือบางคนที่รู้เรื่องการถ่ายภาพอยู่แล้ว แต่อยากที่จะเพิ่มเติมความรู้เรื่องการถ่ายภาพให้มากๆขึ้น เรามีหลากหลายวิชาหลากหลายความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟสตู การเล่นกับแฟลช การทำ Photoshop เราจะมีผู้มีองค์ความรู้ต่างๆ เข้ามาให้ความร่วมมือและให้ความรู้ที่ถูกต้องกับคุณที่รักการถ่ายภาพ เชิญชวนนะคะ หลักสูตรถ่ายภาพของเราขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการ สารพัดช่างพระนครค่ะ